พี่เคยใช้เป็น Helix Floor
ครับ
แล้วเจอไฟย้อนที่ร้านหนึ่งนะครับ
ปึ้ง
บอร์ดเสียครับ
โดนไปเท่าไหร่ครับ
8,000 มั้ง
โอ้โห
<laughs> Radial
ครับ
Ice Cube นะครับ ซึ่งจะซ่อนอยู่ด้านล่าง
หน้าที่ของมันคืออะไรครับพี่
ก็กันไฟกระชากนะครับ เคลียร์สัญญาณให้เนียนขึ้นนะครับ แต่ว่าหลักๆจริงๆแล้วอ่ะผมว่ากันไฟกระชากเนี่ย
อืม
สมมุติในราคา 2,000 บาท บวกๆเนี่ย ถ้าพอไฟกระชากปุ๊บ มันจะพังที่ตัวนี้
เออ
ใช่ไหมฮะ มันจะไม่พังที่เอฟเฟกต์เหมือนซื้อประกันภัยอ่ะ
อ่า
<laughs> ประกันภัยตอนซื้อมาอาจจะไม่ได้ใช้
ครับครับ
แต่พอมีภัยปุ๊บ
อ่า
คุณจะเห็นค่ามันทันที เพราะว่าพี่เคยใช้เป็น Helix Floor
ครับ
แล้วเจอไฟย้อนที่ร้านหนึ่งนะครับ
ปึ้ง
บอร์ดเสียครับ
โดนไปเท่าไหร่ครับ
8,000 มั้ง
โอ้โห เท่ากับได้ไอ้ตัว radial นี่สี่ก้อนเลยนะ
ก็เลยแบบโอเค ต่อไปกูต้องมีทุกอัน และข้อดีก็คือว่ามันสามารถแปลงสัญญาณเพื่อให้ต่อเป็น XLR เข้าบอร์ดได้เลย
ครับ
นะครับ เพราะเวลาเราโชว์ในหลาย ๆ ที่เนี่ย สายพวกลายไมค์หน้าตู้อะไรเงี้ยก็จะมาต่อเป็นหัวแบบ XLR อย่างเงี้ยแหละ
โอ้